สวัสดีครับลุงรัสคอหมูย่างครับ เมื่อนี้พาพี่พาน้องมาทงครับ ทงหน้าครับ มาเบิง เขาหน้าปังครับพี่น้อง เขาหน้าปังครับ งามๆครับเมื่อนี้ที่ว่าสูบน้ำใส่เขาหน้าปังทงหน้าบ้านโพนสว่างครับอำเภอเสลภูมิครับเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เขาหน้าปังกำลังสีงามครับใกล้สีขาดน้ำแล้ว ครับ อันนี้น้ำห้วยครับนี่เครื่องสูบน้ำครับ สูบน้ำใส่หน้าปัง ครับ อันนี้ท่อพญานาค อันนี้สร้างนมครับ น้ำกับจักกี่สูบได้บ่ได้ครับเมื่อล่ะท่อมันเขินแล้วครับ น้ำห้วยก็ใกล้สิเบิดแล้ว สิเกี่ยวซูมให้เบิ่งครับ ข้างล่าง ครับท่อพญานาคครับ ท่อพญานาคเนี่ยเขาต้องใส่ รถอีแท็กครับ สูบครับรถอีแท็กสูบ สร้างนมสร้างนมกำลังขมักเขม้นครับในการซ่อมครับ
มันสู้ลงมาได้เลยมาเลย ว่าเป็นที่สู้ลงได้
เบิ่งเบิ่งเขางามครับพี่น้อง เขาหน้าปังครับ
แต่ว่าเอ้เบิ่งหุ่นเบิ่งหุ่น
ว่าเป็นของ ลุงรัดดอก ของแม่ไร่เจ้าบองครับแม่ไร่เจ้าบอง เรามีคลิปหนึ่งอยู่คลิปของลุงรัดล่ะเป็นมาเห็ดหน้าปังนะฮะ
เจ้าถามเจ้าค่ะ
ของคลิป
แล้วเจ้าชา
ครับผมบรรยากาศดีดีพี่น้องลมวีวีสักวันหนึ่งครับ แต่ว่าน้ำจักสีพ่อบ่พ่อปีนี้ ครับเบิ่งเขา อ่าน้องอีตู้ครับน้องอีตู้อันนี้ บรรยากาศลุงรัดมาบ้านครับ จากสุรินทร์มาร้อยเอ็ดครับ มาเที่ยวบ้าน มาเยี่ยม คุณแม่ยายแปรครับคุณแม่สุธิรัก ก็เลยมาเบิ่งหน้าปังเพิ่นเฮ็ดไว้ครับ เพิ่นบอกว่าให้มาสูบน้ำมาแล้วลุงรัดก็จักสิสูบเป็นบ่เป็นหรอก <laughs> มาตามคำเชิญ <laughs> มาเบิ่งเขาเพิ่นงามงามพี่น้อง ครับซูมเบิ่งครับเขาต้นเขาเขางามอยู่ ครับเบิ่งเขาเขาหน้าปังเพิ่นครับงามครับ
ไว้กันก็บ่พอ ไปหาโซ่หากิน
ไปเลย จักเดือนจักเดือนจักสิได้เกี่ยวนี่
สี่เดือน
สี่เดือนฟาดสี่เดือนจักไรเฮ็ดจักไร ฮะ
สี่ไร
เขาแม่ไรครับเพิ่นเฮ็ดนาปังไว้สี่ไร่ครับเพิ่นกาสิเอาจักสี่ตันว่าซั่นปีนี้ <laughs> จักจักสิได้พอพอนะน้ำจักสิพอบ่พอว่าจังได๋จักสี่ตันจักสิได้บ่ได้ ครับบรรยากาศดีเลยพี่น้อง มันพ้นสว่างครับพ้นสว่าง ตำบลศรีวิไลอำเภอเสลภูมิครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง อันนี้บรรยากาศทงหน้าปังครับหน้าปัง เจไลเจไลเป็นเจ้าของหน้าปังครับ
บ้านคุยน่ะ บ้านคุยมันอันมึงหันสอง
ว่าที่ ให้มาสูบน้ำให้ว่าซั่น จักสิสูบได้บ่ได้พวกนี้น้ำก็เลยน้ำหลายอยู่ น้ำหลายแต่ว่าท่อพญานาคมันบ่ถึง ประเด็นของมันก็คือ ฟังห่วยพี่น้อง ซ้ำนี่ <coughs> ครับบรรยากาศห่วยห่วยย่างครับ
มันเอาเครื่องหน่อยลงมานี่มันมันได้บ่นี่
เครื่องน้อย
บ่ลงใส่นี่ได้บ่
ครับบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย
ว่าได้อยู่
ป่าไผ่ ครับสวนไผ่
จะตั้งนี้เลยไปต้องไป
ได้นั่นน่ะ
ได้อยู่
เกษตร ผสมผสานสันไม่ไรว่า ออกจากหน้าหน้าหน้าปี หันมาใส่หน้าปัง
เดี๋ยวบ้านปุ๋ยซะก่อน
เอาไปเลย
บ้านบ้านที่ตู้ลงได้
ไอ้เดี๋ยว
หันหา
ใส่ต้นทุนไปหลายมันได้แล้ว ฮะ สี่สี่ไร
เอ้ยพ่อหมื่นเหรอ
ไก่พ่อหมื่นแล้ว
อืม
เข้าเข้าเด้โลจักบาท
เดี๋ยวนี้บ่ฮู้โลมันแล้ว
เออบ่ทันได้ฮู้แม่นบ่กำลังกำลังกำลังสิปลงอย่าฟ้าวไปถามหากิโลแม่นบ่
อืม
<laughs> ไม่ไรว่าไม่ไรว่าจะฟ้าวไปถามหากิโลมันเถอะ <laughs> จักสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยว
อันนี้ห่วงก่อนดิ
น้ำก็เหลือน้อยหน่อย
เอ้ยห่วงก่อน
ถ้าถ้าห่วงห่วงก่อน เคยเคยเที่ยวบ่หน้าปังนี่
บ่เคย
บ่เคยจักเที่ย เทื่อแรกเอาแล้วเทื่อแรกพี่น้อง หว่านปุ๋ยจักเที่ยแล้ว
สองเที่ยแล้ว
โอ้ยก็หันหน้าเบิ่งกล้องเนี่ย
โอ้ยอย่าให้ว่าหันเถอะ
เอาเอาใส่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 ปุ๋ยสองเที่ยแล้ว
แม่น
ได้ได้ซ้ำนี่บอกความงามมัน จักเดือนแล้วนี่จักเดือนแล้ว
สิเข้าสองเดือน
สองเดือน สี่เดือน น้ำนี่ต้องสูบจังไดนี่
บ่บ่ได้สูบปานนั้นล่ะ
สูบใส่จนจนได้เกี่ยว
แม่น
โอ้พี่น้องเลยสูบ <laughs> สูบน้ำจนได้เกี่ยวสั่นเบิ่งน้ำห้วยพี่น้องเบิ่งน้ำห้วย โอ้น้ำห้วยสิพ่อบ่เนาะบัดเนาะ
เขาเขาจะเอาน้ำมาเทให้
ครับ เบิ่งเนี่ยขนาดข้าวเดียวเขินแล้ว สี่เดือนเป็นอิหยังสี่โอ้ยาวไกลอยู่ยาวไกลอยู่มันก็ได้สอง ครับเครื่องสูบน้ำเครื่องสูบน้ำ แม่ไร่ครับ สร้างนุ่มเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแนวใดนี่วิธีสูบน้ำ ฮะ เฮ็ดบ่เป็น
ปีแรกคือกัน
ปีแรกคือกัน สร้างนุ่ม สร้างนุ่มกับปีแรกคือกันตายตายตาย เบิ่งน้ำห้วยไปซะก่อนพี่น้องปลาปลามีบ่นี่
นี่ปลาข้าว
ปลาข้าวว่าซั่น สร้างนุ่มเราเป็นคนย่านกล้องนิดหน่อย แต่ว่าเรื่องซ่อม ไอ้เรื่องไอ้สูบน้ำนี่ยกให้ โอ้บรรยากาศดีดีพี่น้อง
น้ำมันน้ำมันอ่ะ ก็มามาสามร้อย
เย็นสวยๆพี่น้องบรรยากาศ เขาหน้าปัง
ไปทันอยู่มันได้อยู่พอดีเลย
เขาเพิ่นงามอีหลี
ลงมาหรืออะไรแบบ
ครับ สุดลูกตางามสำคัญเบิดครับแต่ว่าน้ำจักสิพอบ่พอว่าซั่นแม่ไรวะ ครับเบิ่งใกล้ๆครับโอ้เขาเพิ่นงามอีหลี อันนี้ ถนนใหญ่ครับเลยไปนี่เป็นบ้าน หนองบุงเลยครับ นี่ครับความห้วยไปนี่ ห้วยครับความห้วยคนละฝั่งครับ อันนี้เป็นเขตเขตเสครับเครื่องสูบน้ำนี่ครับ แต่เลยไปเป็นเขตไอ้โพนทองครับอำเภอโพนทอง จังหวัดเลยคือกันครับแต่ว่าเป็นคนละคนละคนละอำเภอครับ อันนี้มันที่เป็นเขตกั้นแดนระหว่างเสลภูมิกับโพนทองครับ เขตรอยต่อครับ ครับต้นไผ่ครับ สมัยตาลุงรัฐเป็นเด็กน้อยครับต้นไผ่ ตะกี้บ่ได้หลายปานนี้ซ้ำ แต่ก่อนน้อย เป็นห้วยตะกี้น้ำหลายครับ บรรยากาศดีพี่น้องเนี่ยร่มไหมโอ้ร่มคักเย็นดีครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศครับ เย็นครับพี่น้องลุงรัฐน้องก็ <coughs> มาจากสุรินทร์ครับ ลุงรัฐขายอยู่สุรินทร์ มื้อนี้มายามแม่วันพฤหัสครับลุงรัฐสิมาเส ตะภูมิทุกวันพฤหัสนะครับ เอา คลิปนี้ก็พาพี่พน้องมาเบิ่งบรรยากาศ ทุ่งนาครับ อากาศดีๆครับ เราขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับเบิ่งบรรยากาศดีๆครับทุ่งนาหนองอีตู้ครับ มันโพ้นสว่างตำบลศรีวิไลอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาเบิ่งหน้าปังเพิ่นครับหน้าปังเพิ่นครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ